มาถึงหนุ่มคนสุดท้ายกันบ้างครับ ต้องบอกว่าครอบครัวนี้จริงๆแล้วติดตาม เอ เอฟ มาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับ คุณแม่ของ คิว V สิบ ครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่ชื่อ
เจี๊ยบค่ะ
คุณแม่เจี๊ยบนะครับ คุณแม่เจี๊ยบครับ
ค่ะ
จริงๆว่าฮะติดตามกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยหรือเปล่าทั้ง
อ่า ค่ะ
ตั้งแต่เลย
ก็คุณยาย
ตั้งแต่คุณยายเลยเหรอครับ
คุณยายของคิวเขาจะเป็นขาประจำเลย
อ๋อครับก็เห็นผมกันมาสิบเอ็ดปีแล้วสิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับเพลงที่คุณแม่เลือกให้คิววันนี้เพลงอะไรครับ
ค่ะ เอ่อ ดินแดนแห่งความรักค่ะ
ดินแดนแห่งความรักนะครับคิวเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยชอบฟังเพลงนี้อยู่บ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากให้คิวร้องเอาเพลงนี้ไปประกวดนะครับ
ค่ะ
ชอบอะไรในเพลงนี้
เอ่อมัน
คนร้อง
ไม่ใช่ <laughs> มันเนื้อเนื้อหาค่ะ
เนื้อหา
มันทำให้เราประทับใจ แล้วก็อยากส่งความรู้สึกอันนี้ให้ลูกด้วย
อืมกับพาลูกไปอยู่ที่ดินแดนเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความรักระหว่างแม่และลูกนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ นี่คือเพลงดินแดนแห่งความรักจาก คิว V สิบ ครับ ขอบคุณครับ
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้ง เมื่อความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย เธอคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอเอาคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว ข้ามขอบฟ้าแผ่นน้ำหรือขุนเขาทะเลทราย ไกลเท่าไรจะไปให้ถึง คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ ข้ามขอบฟ้าหรือขุนเขา ข้ามแผ่นน้ำและท้องทะเลกว้างใหญ่ แต่ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว
คิว V สิบ ครับ ชอบคิวเชียร์คิวโหวต V สิบ ครับ
ครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโชว์กับบทเพลงที่คุณแม่เลือกให้ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าอยากให้โอกาสในการล่าฝันกับใครต่อ รีบโหวตตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมจะทำการปิดโหวตทันทีในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า ลูกคนไหนสิบคน จะได้กลับเข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ และลูกคนไหนหนึ่งคนจะต้องลากกระเป๋ากลับบ้านของตัวเองสักครู่ครับ